รับทุนวิจัยก็ให้ดาวน์โหลดได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ อาคารที่มีความเสี่ยง อาคาร มีหลายรูปแบบ แต่ว่าความเสี่ยงก็ไม่เท่ากัน อาคารที่มีความเสี่ยงที่ผม ศึกษามาเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดประเภทด้วยกัน นะก็คือพวกที่เป็นพวกระบบทางโครงสร้างคล้ายๆตึกแถวพวกนี้ เพราะตึกแถวเนี่ยมันเสาเล็กคานโตเสามันประมาณยี่สิบเซน แต่คานเนี่ยสแปนสี่เมตรอาจจะสักสี่สิบเซน นั้นถ้ามันเป็นโครงสร้างที่เสาเล็กๆแล้วก็คานใหญ่ๆเนี่ยเสามันจะถูกทำลายก่อน ก็จะทำให้มัน พังถล่มลงมาได้ นะครับแล้วก็พวกที่อันตรายอีกอันหนึ่งก็คือพวกพื้นท้องเรียบไร้คาน หรือว่าเป็นพวกพื้นไร้คาน นะฮะโดยเฉพาะยิ่งพื้นไร้คานที่บางๆเช่นพื้นโพสต์พวกนี้ ซึ่งเราก็นิยมมากนะในอาคารจอดรถ ในอพาร์ตเมนต์ในอาคารสำนักงานแม้กระทั่งที่เพิ่งพังไปเมื่อไม่นานมานี้ที่พระรามเก้าก็เป็นพื้นโพสต์เหมือนกัน จุดอ่อนจะอยู่ที่ตรง ข้อต่อระหว่างพื้นกับเสา ซึ่งจะเกิดพฤติกรรมที่เรียกว่าแรงเฉือนทะลุ แล้วก็ทั้งๆที่องค์ความรู้เราก็ ไปมากมายแล้วแต่ว่า เวลาไปดูแบบพื้นโพสต์เหล่านี้ก็จะพบว่าไม่มีการใส่เหล็กปลอกในพื้นไม่มีการเสริมเหล็กป้องกัน progressive collapse อย่างที่เมื่อวานผมอธิบายไป นะอาคารขอบอาคารก็ไม่มีการเสริมคานขอบ ไม่มีการใส่ drop panel ไม่มีการทำ column capital ทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นปัจจัยเสริมที่จะทำให้อาคารไร้คานเนี่ยแข็งแรงขึ้นมากๆนะครับตึกสูงตึกสูงปกติก็ มีวิศวกร มาดูแลชัดเจน แต่ว่าตึกสูงเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่มัน มีคำถามเยอะเพราะว่า แผ่นดินไหวระยะไกลที่เกิดขึ้นแผ่นดินไหวที่ ปีสองห้าสี่เจ็ดที่เกิดสึนามิเนี่ยอาคารในกรุงเทพหลายหลังสั่นส่วนใหญ่เป็นตึกสูง นั้นตึกสูงในกรุงเทพเนี่ยไม่ได้ปลอดภัยสักทีเดียวเพราะว่าตึกสูงมัน มีโอกาสที่มันจะเกิด resonance กับดินอ่อนได้ เรียกว่าเกิดปรากฏการณ์กำทอนหรือเกิดการสั่นพ้อง ระหว่างชั้นดิน คือชั้นดินที่อ่อนเนี่ยมันจะมีความถี่ต่ำหรือว่ามีคาบธรรมชาติที่สูง ในขณะเดียวกันอาคารสูงเนี่ยก็จะมีความถี่ต่ำเช่นเดียวกัน แล้วก็มีคาบธรรมชาติที่ยาว เพราะฉะนั้น จังหวะที่มันจะเกิดการพ้องกันของการสั่นหรือว่าการเข้าจังหวะของความถี่ระหว่างชั้นดินกับอาคารเนี่ยมันจะไป ตรงกับตึกสูงมากกว่าเพราะฉะนั้นทำให้ตึกสูงเนี่ยก็จะมีการสั่นไหวที่รุนแรง และอย่างยิ่งว่าตึกสูงเนี่ยบางครั้งจะมีลูกเล่น หรือว่ามีรายละเอียดทางสถาปัตยกรรมรายละเอียดทางโครงสร้างที่ ต้องทำให้เป็นโดดเด่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวบางทีมันสร้าง บางบริเวณบางตำแหน่งที่มีพฤติกรรมเชิงพลศาสตร์ที่ จะเกิดการสั่นไหวที่รุนแรงได้นะเช่นชั้นล่างเปิดโล่งเป็นต้น หลังๆเราจะเจอพวกอาคารที่ก่อสร้างด้วยระบบ พี แคส Precast นะฮะ อันนี้จะเจอเยอะมาก แล้วก็ระบบหล่อในที่เนี่ย ผมว่า คือถ้าไม่ใช่ แถวโซนนอกๆจริงๆอ่ะมันไม่น่าจะมีแล้วนะ ปัจจุบันน่าจะเป็น Precast กัน เกือบหมดแล้วมั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ อย่างน้อยผมก็เคยไปสำรวจการก่อสร้าง ก็พบว่ามันเป็นระบบ Precast คือต้องเข้าใจก่อนว่าแผ่นดินไหวเนี่ย นะ มันต้องพยายามทำให้โครงสร้างถล่ม หน้าที่มันเลยนะ นี่คือหน้าที่ของเขาเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นแผ่นดินไหวเนี่ยเขาจะต้องไปดูว่าโครงสร้างเนี่ยมันมีจุดอ่อนตรงจุดไหน ที่จะทำให้ ถ้าทำให้เกิดความเสียหายตรงจุดนั้นแล้วโครงสร้างมันจะพังได้ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นจุดอ่อนของโครงสร้างจะอยู่ตรงไหน ก็ต้องเป็นส่วนที่รับน้ำหนักเยอะเช่นเสา งั้นถ้าเสาเล็กๆเนี่ยแผ่นดินไหวมันก็จะทำลายเสา เสาก่อน เพราะมันก็จะรู้ว่าถ้าเสาพังเนี่ยโครงสร้างจะพังมาได้ เหมือนกับเราต้องการทำให้โครงสร้างถล่มมาแล้วก็เอาระเบิดไปไปติดตรงเสาต่างๆใช่ไหมฮะ จุดระเบิดมันก็ปูมบึงก็พังหมดทั้งหลังแล้ว แล้วก็ให้ น้ำหนักของโครงสร้างเนี่ยเป็นตัวทำให้โครงสร้างพังเอง อันนั้นก็ก็เป็น จุดอ่อนหนึ่ง แต่ว่าอีกจุดอ่อนหนึ่งก็คือ connection รอยต่อ รอยต่อ นะฮะระหว่างคานกับเสา รอยต่อระหว่าง เสากับฐานราก รอยต่อทั้งหมด ซึ่งระบบ Precast เนี่ยมันก็จะมีรอยต่อพวกนี้เยอะ แล้วรอยต่อพวกนี้ หลักๆเลยที่เขาดีไซน์มาเนี่ยเขาดีไซน์ไว้เพื่อรองรับ gravity load เขาไม่ได้รองรับให้มันเขย่าได้ มันไม่เหมือนกับการก่อสร้างหล่อในที่ซึ่งเหล็กมันจะเกิดความต่อเนื่องกัน แต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันเป็นจุดต่อที่มันยึด ให้มันตั้งได้อะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะรองรับแผ่นดินไหวได้ อันนี้เราก็เลยทำให้เกิดความเป็นห่วงเกี่ยวข้องกับพวกอาคาร Precast ซึ่งมันมีการก่อสร้างเยอะพอสมควรนะ อาคารที่มีการต่อเติมอาคารที่ไปเชื่อมต่อกัน บางทีมันเป็นอาคารสองหลัง แล้วเราก็ เชื่อมอาคารเข้าด้วยกันเพื่อให้มัน เดินไปมาหาสู่กันได้ อันนี้ก็อันตรายเพราะว่าอาคารสองหลังนี้อาจจะมีพฤติกรรมการสั่นไหวที่มันไปคนละทางกัน ไอ้ตรงบริเวณที่เราไปลิงก์มันเข้าด้วยกันเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายนะเพราะมันไม่ได้ไปด้วยกันเนี่ยสองหลังนี้มันก็ต่างคนต่างสั่น ตอนออกแบบเราไม่ได้ออกแบบ ให้มันรองรับว่าถ้าสั่นคนละทิศทางเป็นยังไงก็ต่างคนต่างแบบคนละตึกแต่เวลาทำงานเราไปเชื่อมกันอย่างนี้อันตรายหรืออาคารต่อเติมก็คือเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้มากขึ้น อาคารไหนที่หนักก็จะมีแรงแผ่นดินไหวมาก เพราะว่าแผ่นดินไหวก็คือ F เท่ากับ เอ็ม เอ นั้นถ้าเกิดคุณเพิ่ม mass ให้กับอาคาร มันก็จะทำให้น้ำหนักของอาคารเพิ่มขึ้นแล้วก็แรงก็จะเกิดมากมากขึ้น อาคารในการก่อสร้างในแถวต่างจังหวัดบางหลังไม่ได้มีมาตรฐานไม่ได้มีมาตรฐานเช่นไม่มีวิศวกรมาดูแล ในเรื่องของระบบโครงสร้างก็บางทีก็ก่อสร้างจากอิฐง่ายๆไม่มีการเสริมเหล็ก อันนี้เรียกว่าเป็นอาคารที่ไม่ได้มาตรฐานทางวิศวกรรม แล้วก็อาคารที่เป็นในภาคเหนือภาคตะวันตกนะครับอาคารเพราะอยู่ใกล้รอยเลื่อนอาคารกรุงเทพที่มีความสูงตั้งแต่ ห้าหก ชั้นขึ้นไป แล้วก็อาคารที่ก่อสร้างไม่ดีก็จะมีความเสี่ยง ทั้งหมดเหล่านี้คืออาคารที่มีความเสี่ยงนะอันนี้ผมก็พูดไปละตึกแถวนะครับพื้นอันนี้เป็นตัวอย่างของตึกแถว อันนี้เป็นตัวอย่างของพื้นไร้คานนะฮะอันนี้เป็นซึ่งก็อาจจะเกิดการวิบัติแบบแรงเฉือนทะลุที่เราเห็นได้ในภาพนี้นะฮะแล้วก็มีเรื่องของอาคารสูงอาคารสูงที่รูปทรงดีๆก็จะเป็นตัวอย่างทางซ้ายมือคือมันมีลักษณะของเสาที่มันเรียงกระจายอย่างอย่างสม่ำเสมอในอาคารแต่ว่าถ้าเป็นอาคารรูปขวาเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นที่ทำให้ดูรูปลักษณ์ที่มันแปลกตาออกไปแต่ว่าเวลามันสั่นไหวเนี่ยมันก็จะมีพฤติกรรมที่ที่ซับซ้อนนะครับอันนี้ก็เป็นพวกรอยต่อที่เป็นพวก precast connection นะครับก็จะมีความเสี่ยงตรงจุดต่อแล้วก็เวลาที่แผ่นดินไหวมันมันกระทำกับตัวโครงสร้างเนี่ยมันก็จะเน้นที่ตัวเสาแล้วก็ตัวข้อต่อและนี้เป็นภาพที่เราไปถ่ายมาไม่ได้ผมถ่ายนะที่วิศวกรคนอื่นไปถ่ายก็จะพบรูปแบบของความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นที่ตรงเสานะเพราะว่าถ้ามันทำให้สมมติถ้าเรามีเสาพูดง่ายๆนะถ้าเรามีเสาอยู่หนึ่งต้นเนี่ยเราจะทำให้แผ่นดินไหวมันก็อยากที่จะทำให้ให้สะพานนะมีเสาอยู่เนี่ยแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีสะพานอยู่ทำยังไงให้มันล้มล่ะมันก็อยากให้มันล้มถ้าสะพานล้มได้มันก็ต้องไปเล่นงานที่ตรงเสาบริเวณฐานเสาก็จะทำให้เกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นตรงจุดนี้นะก็พูดง่ายๆก็คือจากเดิมสภาพที่เป็น fix นะจุดยึดตรงตรงก่อนจะมีแผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็น fix support มันมันรอยต่อระหว่างโคนเสากับตัวฐานรากเนี่ยถ้าจะทำมันล้มก็ต้องทำให้ฐานเสาหมุนได้ก็ต้องเปลี่ยนจากสภาพของ fix ให้กลายเป็น pin เพราะถ้าเกิดเป็นเป็น pin เนี่ยมันก็จะล้มได้ทำยังไงให้มันเป็น pin ก็ต้องทำให้คอนกรีตตรงบริเวณนั้นเนี่ยกระเทาะไปให้หมดแล้วเหลือแต่เหล็กแล้วเหล็กก็รับหนักไม่ได้มันก็จะเกิดสภาพกลายเป็น pin แล้วมันก็จะล้มลงมาหรือไม่ก็อันที่สองก็คือว่าเฉือน เฉือนเสาทิ้งเลย นะอันที่สามนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของข้อต่อต่างๆเพราะถ้ามันทำให้ข้อต่อระหว่าง ชิ้นส่วนเสียหายได้ชิ้นส่วนมันจะหลุด แยกออกมา เป็นชิ้นๆ เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่เป็นความเสียหาย พอเรารู้ตรงนี้ปั๊บเราก็ต้องหาทางป้องกัน ไม่ให้ เสามันพังง่ายไม่ให้ข้อต่อพังง่าย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบอาคารหลังใหม่หรือว่าไปเสริมกำลังโดยเน้นป้องกันเสาเน้นป้องกันเรื่องข้อต่อระหว่างคานกับเสา อันนี้ก็จะอยู่ในบทเรื่องเสริมกำลังแผ่นดินไหวต่อไป นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็น ในส่วนของ